สวัสดีครับท่านผู้ชมอ่ะสวัสดีพี่ศรีด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่ บอกว่าช้ำมาเท่าไหร่แล้วสองงวด
สองงวด
<laughs> ครับ คนที่ซื้อนะครับ
อืม
ผมยอมใจนะครับ ยอมใจพี่ศรีนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่จัดหนักจริงๆนะครับ โอ้โห ตัวละสามหมื่นนะนี่นะครับ เป็นคนเดียวที่ผมเอ๊ะ
นับถือจริง <laughs>
คนนี้นับถือมากนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาเห็นบอกว่ามีอาจารย์ที่ไหนนะให้มา
อำนาจ
จากอำนาจเจริญให้มา
อำนาจเจริญ
อืม เป็นยังไงเขาให้ให้ตัวไหนมา
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดเลย สี่เจ็ดแปดเลยนะ ตรงๆเลยนะ
ตรงตรง
ได้ซื้อไหมพี่ศรีได้ซื้อไหม
ไม่สอบ
ฮะ
ไม่สอบ
ไม่ชอบ ทำไมถึงไม่ชอบอ่ะ
ไม่สอบ ไม่สอบไม่ไม่ไม่เล่นเลยไม่สอบไม่เอาเลยอ่ะเออไม่เอาเลย
ฮะ ไม่เอาเลย แล้วเขาให้พี่ศรีมากี่งวดแล้ว
สองงวดสองงวด
สองงวด สองงวดติดเลย
ติด
แต่ว่าเอาทั้งสองงวด
โดนทั้งสอง ไม่เอา
งวดแรกให้เลขอะไรมา
เจ็ดหก
เจ็ดหก
อืม
เจ็ดหกมา
อืม
ก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่สอบไม่สอบไม่ซื้อเลยเออ
ไม่เอาอีก พอ พองวดสอง
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด ก็ไม่เอาอีก
ไม่เอา
แล้วงวดนี้จะเอาไหมถ้าเขาให้มา
คิดว่าจัดเลยล่ะ
จัดเลย
จะลองจะลองจะลองเนาะ
จัดเลย ลอง ลอง
จะลองดูเนาะ
ลองไม่ลองหรอกเขาบอกว่าของเขานี่เข้า
ฮะ
เข้า
เขามั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจเขาบอกว่าที่แรกเขาบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องพูดหรอกเขาบอก
มัน อ่า
เออเขาบอกว่ามันต้องออกของเขา
มันต้องออก
อืมของเขา
ยังไงก็ต้องออก
ต้องออก
ว่างั้นเถอะ
อืม
อืม ถือว่า ถือว่าเด็ดไหม
เด็ดเด็ดเลยเด็ดเลย
เด็ดว่าเด็ด เขาให้อะไรนะ สิบ สิบ หลักสิบนี่ให้เลขอะไร
เลขหกเลขหก
หลักสิบให้เลขหก
เลขหก
โอ้เลขหกนี่สวยนะ หลัก หลักสิบเลขหกนะครับหลักสิบเลขหก
อืม
หลักสิบเลขหกเขาบอกว่าหกอยู่หลักสิบ
นี่สวย อืม
งวดที่แล้วเขาก็บอกว่าเจ็ดอยู่หลักสิบ
อื
อ่า
อืม
ม
งวดที่แล้วนะ
อืม แล้วทำไมพี่ศรีไม่ ไม่ ไม่ได้เต้นวิ่ง แต่ว่าคือว่าพี่ศรีที่ไม่ซื้อเนี่ย
ไม่ไม่สอบ
เพราะอะไร
ไม่ไม่
เพราะเพิ่ง เพิ่งรู้จักเขาหรือว่าไม่เคย
เพื่อนมันก็บอกว่ามันของเขามันโดนมันโดนลองดูลองดูก็บอกว่าไม่ไม่ไม่สอบหรือไม่เอาเลย
อ่า อ่า
ไม่รัก
ร้อยหนึ่งก็ไม่เอายี่สิบก็ไม่เอา
ไม่เอาสิบบาทก็ไม่ซื้อหรอกว่า
เพราะปกติพี่ศรีจะเป็นคนซื้อเยอะ
อ่า
เป็นคนจัดเยอะไป
จัดเยอะ
จัดเยอะมากๆเลย
จัดหนักเลยล่ะ
หนักเลย
สอบอ่ะถ้าสอบจัดไปเลย
สามหมื่น ตัวละสามหมื่น ตัวละหมื่น
จัดไปเลย
ตัวละห้าพันเนาะ
ห้าพัน
ต่ำสุดก็คือตัวละห้าพันนี่แหละนะครับ ตัวละห้าพันของพี่ศรีนะครับ ก็ถือว่างวดนี้อยากจะ
วันนี้จัดอยู่แล้วล่ะ
อยากจะลองดูนะ
ลองดู
ก็ ก็เห็นบอกว่าจะให้อาจารย์ไรนะมาลง
วันนี้วะ
ครับ
จานแมว
จะให้อาจารย์แมวมาลงด้วย จะมาลงเพื่อที่จะ
เออ อยากรู้
ลองดูตัวเลข
เอออยากรู้ตัวเลขอยู่
อยากดูตัวเลขว่าคล้ายกันไหม
คล้ายกันไหม
อ่า เพราะว่าสองงวดแล้วที่เราไม่ได้มาลงที่นี่เนาะเพราะว่าตั้งแต่วันที่งวด
ใช่ใช่
งวด อ่า งวดที่ที่ผิด
ผิดเอองวดที่ผิดเออ
<laughs> งวดที่ผิดก็ไม่ได้มา
ไม่มา
แล้วทำไมเอ่อทำไมถึงให้อาจารย์แมวมามามาที่นี่อีก
อยากลองอยากลองดูว่ามันมัน
อืม
จับเหมือนของเขาไหม
อ่า
อืมแต่แก
แล้วฝันเหรอฝันฝันเห็นแกหรือว่าไงฝันเห็นหรือเปล่าที่บอกว่าฝันเห็นแก
อืม แกมาบอกเจ็ดสามเจ็ด
ฝันเห็นแกแกแกมาบอกเลข
เออ เออแกแกมาบอกเรื่องนี้เนี่ย
แกมาบอกเลขกับพี่ศรีแล้ว
เออแกบอกว่าเสียกลัวทำไมเสียสองงวดกลัวเหรอ
อ่า
เออแกพูดอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อ่า
เออแก ผมเลยสะดุ้งขึ้นมา ผมบอกผมไม่กลัวผมว่าไม่กลัวหรอก
อ่า อ่า
หมดก็สร้างมันผมว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เออบอกแก
อืม
แกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวงวดนี้จะให้คืนแกว่าไม่ต้องกลัวแกว่าเงี้ย
อืม
อ่า
เออแกคุย
โกรธไปเข้าฝันโกรธใช่ไหมโกรธโกรธพี่ศรี
เอออ่า เออเออบอกว่าทำไมกลัว
<laughs> เออ
เออเลยคิดว่าจะเอามาลองอีก
เออ
<laughs> เอาอาจารย์แมวมาลองดู
เออลอง
เออเลยเลยเอาอาจารย์แมวมาลองดูแต่ตัวของพี่ศรีเนี่ย
เออ เออ
เชื่ออาจารย์แมวอยู่แล้วใช่ไหม
เสื้อเสื้อเสื้อ
เพราะผมผมดูคลิปบางคนบอกว่าเอออาจารย์แมวไม่เคยให้เลขถูกนู่นนี่นั่น แต่ในความมั่นใจของพี่ศรีคือเชื่อไหม
เสื้อเสื้อ
เชื่อว่าแกให้ถูก
ถูก
อืมก็ยังเชื่อมั่นในในในตัวของอาจารย์แมวอยู่
เสื้อเออ เสื้อมันตัวของอาจารย์แมวอยู่ <laughs> เออ
อ่าเชื่อมั่นอยู่ ก็มาดูว่าวันนี้อาจารย์แมวน่ะ มาที่นี่ จะเป็นตัวเลขพ่วงไหม
เออเออใช่
อ่าตัวเลขที่จะให้ที่เนี่ยที่ สื่อของดวงวิญญาณที่เนี่ยคือ
เออ
อ่าเป็นเป็นญาติใช่ไหมที่เสีย
ยาก
เสียด้วยสาเหตุใด
ตกต้นไม้
ตกต้นไม้โอ้นี่เจ้าของบ้านมากแล้วก็ได้
<laughs> จะตกหลานสาว
หลานสาวเนาะ
ครับ
นะครับก็ขออาศัยบ้านแนเด้อ จะจะเอาเลยว่า <laughs> คือดวงวิญญาณดวงเนี้ยเป็นคนที่ชอบเล่น
เล่นเล่น
นะชอบเล่นหวยเล่นไรนะ
อืม เล่นหวย
แล้วก็พอแกตก นะพอแกตกแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ก็มักจะไปขอตัวเลขที่ต้นขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กเพราะว่า
อืมใช่ใช่ใช่
อ่าไปขอที่ไรพี่ศรีบอกว่าได้โชค
<laughs>
ได้โชคใหญ่มาหลายรอบ นะแล้วหลังจาก
แต่ว่างวดนี้จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ <laughs> อืม
อืมก็ยังไม่รู้ก็มาลองดู
ลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง
แต่ผมอยากได้เลขที่ว่าพี่ศรีพี่ศรีบอกว่าเขาให้มาจากอ่าอะไรนะอำนาจเจริญ
ทางไกลเออ
อำนาจอำนาจ
อำนาจเจริญเขาให้เลขอะไรที่พี่ศรีไม่จัดสักทีเจ็บใจตอนเนี้ยเจ็บใจมากๆนะ
<laughs> มันไม่ชอบนี่แหละถึงจัดไม่ได้
อ่าจัดไม่ได้
อืม
<laughs> จัดไม่ได้ไม่ชอบไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาเลย
ไม่ซื้อเลยครับ ไม่ไปถูกใจไม่ไม่
เขาบอกว่าพี่ศรีบอกว่าถ้างวดนี้นะ ถ้าโดนนะ
อืม
จะเอาเงินไป
<laughs> ให้ก็เลย
มอบให้คนเนี้ย
เออ
ยกมือมา
นี่นะ
ครับ
ไม่ได้สี่บาทนะ
เออ
ไม่ได้สี่พันนะ ไม่ได้
เออ
<laughs>
สี่ร้อยนะ
เออ
นะ คิดดูเนี่ยนะครับหลักสี่นะครับ
อืม
หลักสี่จะเอาไปให้ นี่สี่นะ สี่หมื่นว่างั้น ผมบอกโอ้
อืม
เอา
คิดว่า
ถ้าถ้าเข้านะอาจารย์คนนี้เตรียมรับเลยนะ
เตรียมรับเลยได้เลยล่ะ
สี่หมื่น
เออ
นะจะเอาไปให้นะมั่นใจพี่ศรีบอกมั่นใจคักๆขอให้อาจารย์มั่นใจขอให้อาจารย์เฮ็ดดีกับพ่อเนาะ
อืม อืมอาจารย์ดีๆก็โอเคเลย
อ่า เราบ่ย่านดอกเรื่องซื้อเนาะ
อืมบ่ยาน
บ่ย่านเลยอย่ามาไม่ต้องมาพูดว่ากลัวนะ
อืม
ใจนะใจพี่ศรี
เขาเขาบอกว่า เขาถามผมเลย
อืม
ถามผมถามผม
อ่า
ใจไหมเขาว่าเนี่ยผมเลยบอกตัวเขาบอกว่า
อ่า
ออกไหม
อืม
ออกไหมจะออกไหมแค่นั้นนะนะ
อืมอืมผมว่าเออผมเลยว่าจะออกไหมผมว่า จะออกหรือเปล่า เขาบอกว่า เขาการันตีให้เลยเขาบอก
โอ้โห
เออเขาการันตีมาเลยนะ
อ่า
เออผมเลยว่าอ้าวโอเคถ้าการันตีมาเดี๋ยวจัดให้ผมเลยพูดอย่างนี้กับเขาผมไม่พูดเยอะ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวจัดให้
เออผมว่าจะจัดให้เลยแค่นี้ไม่มีปัญหาเขาว่าเนี่ย
อืม
อืม
ผมบอกว่าไม่มีปัญหา
อืม
คิดว่าไม่มีปัญหานะเขาบอกว่า ของเขาเนี่ยนะนี่งวดที่สาม
อันนี้งวดครั้งที่สามงวดสาม
ครั้งที่สามแต่ว่าไม่ได้เอาไม่ได้เอาที่เดิมเขาบอกไม่ได้เอาที่เดิม
อ่า เอาที่ใหม่
เขาที่ใหม่ใหม่ ออกปุ๊บเขาก็ไปทำที่ใหม่เลยเขาเขาไม่เอาที่เก่านะเขาไม่เอาที่เดิม
อ่า อ๋อเขาไม่เอาไม่เอาแหล่งเก่าว่างั้น
ไม่เอาซ้ำไม่เอาซ้ำ
ไม่เอา ไม่เอาซ้ำนะ
ไม่เอาซ้ำ
อืม
ไม่ซ้ำนะ
อืม
เขาไปที่ใหม่นี่เขาบอกว่าเขาต้องการว่าที่ที่ไหนมีเขาถามเออสดๆนะ
ที่ไหนมีสดๆ เออแค่นั้นแหละ
อืม
เออเขาบอกว่าที่ไหนมีสด
เออ
เขาชอบแบบ
อืม
ทันควันว่างั้นเนี่ย
ทันควัน
ๆอืม
อืม
เหมือนว่าเสียปุ๊บ
เขาสอบ
ไปปั๊บ
ผูกลงปั๊บเนี่ยถ้าเสียปุ๊บลงปั๊บเนี่ย
อืม ที่เขาบอกว่าที่ต้องมี ที่จะทำเขาบอกว่ามีสะดวกสะดวกไหม
อืม
เขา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 ถามอย่างนี้คำเดียวอาจารย์
เออ
ครับ
เออเขาบอกว่าถ้ามัน รถวิ่งไปวิ่งมาบอกว่าเขาบอกว่ามันทำไม่ได้รบกวนเขาไม่ทำเขาไม่ทำ
มัน รบกวน รบกวน ถ้า อ่าผูก ผูกคออะไรเงี้ยได้
ได้ได้ได้
อ่า
ได้หมด อันนี้เขาชอบนะ
แบบ อันนี้บึ้มเงี้ยได้
ได้ได้ได้หมด
อืม
อ่า
อืม
แต่ว่าแก่ชราตายไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
อือฮึ
เขาบอกว่าแกไปมัน
<laughs>
ไปไม่ถึงเขาบอกว่า
ไปไม่ถึง
อืม
ไปไม่ถึง
อืม
ไปไม่ถึงแกแกนะแกลงเนี่ยผมผมเขาเล่าประวัติให้ผมผมถามประวัติของเขาว่าผมก็ผมก็มีอาจารย์เหมือนกันได้ไหมแต่ว่าผมมีอาจารย์เมียเหมือนกันผมคิดว่าเออผมผมจะมาเปรียบเทียบว่า
ต้องรถ ครับ อ่า
เอ๊ะ เขาคนอย่างเขาไปลงยังไงเขาเอาคนแก่หรือคนหนุ่ม
อ่า
เขาไปเอาหวยเนี่ยผมเลยถาม
อ่า
เขาก็บอกว่าคนแก่เขาไม่ทำนะ
ครับ
เขาไม่เอาเลยเขาบอกว่าแก่ไม่เอาเขาไม่ทำเออถึงจะตายไงเขาก็ไม่เอาเขาอะคนแก่เขาว่าคนแก่เดินไม่ถึงเขา
อืม ไม่เอา อืม
อืมครับอืม
ช้าไปเขาว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกผม
ครับ
ผมถามผมถามมาหมดแล้วผมเลยถาม เขาก็เหมือนเหมือนอาจารย์แมวใช่ไหมอาจารย์แมวถ้าแก่แกก็ไม่ทำหรอก
อืม อืม
แกก็ไม่ทำ แกมักสี่สิบห้าสิบหกสิบ
อ่า
พอแบบว่าวิ่งง่ายๆวิ่งสะดวกสะดวกอาจารย์แมวเขาชอบอย่างเงี้ยอืม
อืมสะดวก
ไปง่าย
ไปง่ายมาง่าย
มักไปวิ่งง่ายง่ายใช่ป่ะขึ้นรถก็
เนาะ
รีบขึ้นรีบไปถึง
เออ
ก็ชอบอย่างนี้
ครับเออ
อ่า
เออ
ขึ้นเร็วลงเร็วว่างั้นเถอะเออ
คือเร็วเร็ว เขาบอกนี่อาจารย์นะ
อืม
แต่อาจารย์แมวเหมือนกันแหละผมก็รู้ว่าว่าผมก็มีที่มีอาจารย์ไปลงเหมือนกัน
อ่า
ครับ
แต่ว่า อาจารย์เราก็ยังไม่รู้ว่าจะจะขนาดไหนนะเออจะขนาดไหน
อ่าจะขนาดไหนเพราะเราก็ยังไม่เคยเห็นเขายังไม่เคยเห็นท่านเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แต่ไม่แน่ว่าไม่แน่
จะไม่แน่อ่า
ถ้างวดนี้เข้าเนี่ยพี่ศรีอาจจะไปหาแล้วก็พาเชิญเนี่ยยังไงก็ต้องไป
ไปไปผมไป ไปไปไป
เพราะว่าสัญญาแล้วจะเอาเงิน
ไปให้เขา
อืมไปให้
เพราะว่าคุยกับเขาแล้วเพราะว่าเขาเขาเขาให้ผมโทรคุยกับอาจารย์เองนะเขาเอาโทรศัพท์ให้ผม
อ่า อ่า อ่า
คุยกันเขาบอกว่า เขาก็ผมผมขอว่าเขาบอกว่าเขาเอาสี่หมื่น
อ่า
ผมก็บอกว่าให้คุยกับอาจารย์ได้ไหม
อ่า
ได้ถ้ากล้าเขาว่าเงี้ยเอาผมว่าเอาลองดู
อ่า อ่า อ่า
แม่นไหมผมเลยว่าเงี้ย
อ่า
ผมถามว่าแม่นไหมถ้าแม่นผมเอาเอามาเลยผมว่าผมไม่กลัวหรอกผมว่าอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันมันเท่าไหร่ที่มันสี่ร้อยมันก็ถึงละ
ขอ ขอให้ ขอให้แม่นนะญาณบ่แม่นเนี่ยแม่นบ่
อืมขอให้แม่นนะเออ เออเพราะแม่นว่าเขาบอกว่า
อ่า
การันตีแล้วมั้งเขาก็บอกว่านะ หลักสิบถ้าหกไม่มาบนนะ
ไม่ ผมยังนี่นะว่าถ้าพี่ศรีซื้อ สามตัวตรงเนี่ยถ้าห้าพันคูณห้าพันเนี่ย เขาจะจ่ายพี่ศรีไหม
ผมซื้อผมไม่ซื้อทีเดียว
อ่า
นี่บ้านเนี่ย เขาขายให้ผมเท่าไหร่งวดที่แล้วนี่เจ้าเดียวสี่หมื่นผมซื้อไปนี่สี่หมื่นนะงวดที่กี้นี่เจ้าเดียวผมซื้อทั้งหมดทุกเจ้าเลยที่ร้านทรายเขาขาย
อ่า อืม
ร้านทรายก็ เก้าพันที่ปางกูอีกผมอัดด้วยบท
อืม
ผมไม่ซื้อทีเดียวหวยไม่แทงทีเดียวทีเดียวมันไปไม่รอดหรอก
อืม อืมไม่ได้ไม่ได้เอาทีเดียว
ไม่เอาไม่ได้ต่างหรอก
อ่าก็ทยอยแยกกันไปอ่ะอันนี้นะครับ
ห้าหกที่ แย่ แย่แย่ อืม
ต้องหาหลายๆพื้นที่ ที่จะต้องลงทุนนะครับ
ถ้า อืม
<laughs> ไม่ใช่ลงทุนพื้นที่เดียวความเสี่ยงมีเยอะ
คือทีเดียวไม่มีปัญญาหรอกมันเสี่ยงเยอะ
อ่าความเสี่ยงมีเยอะนะครับ
มันเสี่ยงเยอะ
อ่ะนะครับ
ถูกมาแล้วก็ไม่ได้
ดูแล เลขที่เขาให้ตัวไหน
สามหกสอง
ฮะ
สามหกสอง
ได้ยินกันไหมนะครับได้ยินกันหรือเปล่านะครับพี่ศรีบอกว่า อันนี้นะครับอันนี้นะครับอาตีกันใหม่นะครับ พี่ศรีบอกอันนี้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับอย่าพูดดังเดี๋ยวเจ้าได้ยิน นะครับเดี๋ยวเจ้าสิได้ยินเฮาบ่ได้พูดดังนะ
<laughs>
ไม่ได้พูดนะแอดไม่ได้พูดนะเดี๋ยวเจ้าสิฮู้ เดี๋ยวมันสิไปอ่านเนาะ
แต่ว่าอันเลย
อ่านอยู่อ่านอยู่อ่าน
อันเลย
อ่านอยู่เพราะว่า
อันเลย
อันนี้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้อย่าเสียงดังด้วยอย่าเสียงดังเดี๋ยวเจ้าได้ยิน นี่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 อันนี้อันนี้เดี๋ยวเจ้าได้ยินอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเจ้าได้ยิน อันนี้น้ำเด้อนะครับมีแค่นี้นะครับเอาไปพิจารณากันเนาะพี่ศรีเนาะ
ใช่
อ่ะก็แบ่งปันกันไปได้มาเราก็ยอมเสียได้แต่เราแบ่งคนอื่นด้วย
ใช่ ใช่
มีบุญเนาะคนที่จะมีบุญครับก็ต้องขอบคุณพี่ศรีนะครับ แหมสีใจถึงนะครับต้องตั้งสีใจถึงนะ มากๆนะครับต้องขอบคุณนะวันนี้นะครับเดินทางมาหาพี่ศรีแล้วก็จะมารอดูว่าอาจารย์แมวจะมีตัวไหนที่จะเชื่อมโยงกันหรือเปล่าแต่ว่าพี่ศรีบอกว่าเขามาเข้าฝันแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
เขามาเข้าฝันให้เลข ใช่ไหมพี่ศรีเนาะให้ให้อันนี้
อืมใช่
กับอันนี้นะครับ อันนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะ หลงอีกแล้วนะดูใหม่นะครับดูชัดๆดูชัดๆฟังกันให้ชัดๆอันนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ
ใช่ใช่
อันนี้นะครับนี่นี่นี่แท็กซี่เด้อบ่แม่นบ่แม่น โอ้ยเดี๋ยวไปตีกันห้าสองดิ นี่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  อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับอ่ะนะครับพี่ศรีบอกว่ามาเข้าฝัน ห้าสองหรือสาม
ห้าเจ็ดนะ
ฮะ
เจ็ดสามนะ
เจ็ดสามโอ้ยเว่าผิดเว่าผิดเว่าผิด
เออ เจ็ดสาม
โอ้ยเจ้าเอาไปเอาเจ้าเอาไปอันเดอร์เมื่อกี้เจ็ดสองนะครับว่าผิดอันนี้อันนี้อันนี้
เจ็ดสามนะเจ็ดสามนะ
อันนี้สามสามสาม
สามนะ
สามนะครับสาม เจ็ด อีลีทีเนาะเออสามเจ็ดเอาเว้าแล้วนะ
ไม่ใช่
สามเจ็ดนะครับเอากับพี่ศรีนะครับกับตัวเลขนี้ใครนะ
ไม่ใช่ อืม
ชอบก็เอาไปจัดแต่ว่าตอนนี้พี่ศรีรอว่ามันผนวดกันกับอาจารย์แมวมาลงที่นี่คือคือมาสื่อดูที่ อ่าต้นขี้เหล็กว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะเป็นยังไงว่าจะผนวดกันไหมแต่
ใช่อ่า
พี่ศรีจับมาไว้บ้างอย่าง ตอนนี้
ตัวนี้เหรอ
อ่า
หนักละ <laughs> หนักแล้ว
จัดชุดนี้มันหนักแล้วพี่ศรีบอกว่าจัดชุดนี้มันหนักอยู่แล้วนะครับอ่ะนะครับ
หนักแล้ว
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ศรีอีกหนึ่งรอบนะครับออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หนักเลยหนักเลยหนักเลยเนี่ยหนักมากเลย
จัดไป
อืมจัดหนักเลย
นะใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ดูไว้นะ
อืมตัวนี้หนักเลยล่ะ
มาเชียร์มาให้กำลังใจพี่ศรี เสียไปสองงวดแล้วว่าจังสัน
สองหมดแล้ว <laughs> โดนสองหมดละ
สองงวดแล้วนะครับก็ บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องปากแล้วเนาะเสียไปสองงวดแต่ช้ำใจที่เขาให้มาสองงวดคือกันบ่เอา
อืม ตรงตรงเป๊ะเลยนะเขาให้มาโอ้โหน่า
เออ ให้มาเนี่ยถ้าว่าซื้อนี่ปลดหนี้แล้ว
เออคนคนคนเขาบอกว่าโอ้โหโดนเขาเขามาถามว่าโดนเยอะไหมไม่ซื้อสักบาทบาทเดียวไม่ซื้อ
อืมเสียดายหลายเนาะ
เขาให้เขาให้ตรงๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ยนะเขาให้วันที่สิบสามโอ้วัน
อ่า
หวยออกวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเออ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเขาให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เขาบอกมาเออ
อ๋อให้ให้ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือก่อนสามวัน
สามวันเขาให้มา
อืม
เขาบอกเราก็วันที่ยี่
อันนี้เขาให้
ยี่สิบเก้าเขาโทรมาถามอยู่ที่ซื้อไหม
อ่า อ่าฮะ
เขาบอกเขาตรงๆเลยบอกอาจารย์เขาโทรมาหา
ครับ
ญาติเขา
ครับ
เออเขาบอกว่า ให้เจ้าเราเขาซื้อผมก็บอกว่าผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่เอาสักบาทเดียวไม่ซื้อ
<laughs> อ่า
เออไม่ชอบ
นะครับก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวคุยเยอะเดี๋ยว เอฟ ซี ผมจะบอกว่าคุยกันเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนอกรอบครับก็ขอขอบคุณพี่ศรีนะครับถึงด้านการแบ่งปันตัวเลขนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมละกันนะครับพี่ศรีบอกแล้วนะครับว่าเขาให้มาอันนี้นะครับ
อืม
สามนะครับแล้วก็ หกนะครับแล้วก็
ใช่
สองนะครับ สามหกสองนะครับแล้วก็
สวยมากเลยล่ะ
อ่าแล้วก็เลขที่พี่ศรีฝันว่า เอ่อพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าที่ตกจากต้นขี้เหล็กนะก็เสียชีวิตนะก็ มาเข้าฝันให้มา
เจ็ดสาม อืม
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับอ่านะครับก็เราไป
อ่า อ่า
วัดดวงกันดูวัดดวงกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ได้อ่า
ใจถึงเหมือนพี่ศรีก็จัดไปใจไม่ถึงก็แค่สองบาทสิบบาทแล้วแต่ท่านนะครับอ่ะขอบคุณพี่ศรีอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับหรือว่าท่านพิมพ์ไปได้เลยครับ P New นี่ใช้พอพานสระอี P New นอหนูสระนอหนูสระอีวแหวนสอเสือสรันนะ Pnewssurin Thailand นะเป็นภาษาไทยนะครับสามารถที่จะพิมพ์ว่าหาช่องทางนี้ได้นะครับทาง YouTube นะครับหรือว่าทางเพจนะครับก็จะเป็นของคุณประวัติทีวีนะครับหรือว่าปู่คำแสนสุมังคโลนะครับก็หรือว่า Pnewssurin Thailand นะครับเราก็จะมีทั้งเพจหลากหลายสามารถที่จะไปกดติดตามทั้งสามเพจและก็อีกหนึ่งช่อง YouTube นะครับได้เลยนะครับติดตามตัวเลขกันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ